ผมในนามตัวแทนคนอีสาน กูจะตามหาพวกมึง กูจะสืบดูว่าพวกมึงเบ้าหน้าเป็นยังไง ต่างจากเบ้าหน้าพวกกูไหม บ้านมึงอยู่ไหน นะ มึงทำมาหากินอะไร นะ และฝากเตือนเป็นครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย อย่าให้พวกกูชาวอีสานได้รับรู้อีกว่ามึงมาเหยียดพวกกู และที่สำคัญ คนอีสาน ก็ไม่เคยไปเหยียดใคร มีแต่ให้กำลังใจทุกๆเผ่าพันธุ์ เอาตามนี้นะ ผมคนหนึ่งก็ไม่พอใจครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาเด้อสู้ๆเฮา เดี๋ยวไอ้เปิดพวกมึงยังตามละกันโอเคตามนี้เนาะสวัสดีครับ
วันนี้จะพูดถึงประวัติไอ้คนที่ออกมาบูลลี่คนอีสานนะครับ เริ่มจากคนแรกเลยครับ ไปเร็วมาเร็วนะครับ ชื่อไอ้ปั๊กครับ แต่ชื่อที่บิดามารดาตั้งให้ว่าไอ้ต้านะครับ อายุประมาณ 24-25 นะครับ เป็นหลาน ไอ้นักการเมืองชื่อดังคนหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับ อาบอบนวดนะครับ แต่ตอนนี้เขาตัดมันออกจากกองมรดกตั้งนานแล้วนะครับ ตัดตั้งนานแล้วตั้งแต่ที่มันไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดี แล้วมันก็ได้เข้าไปอยู่ข้างใน แล้วมันก็ออกมาอยู่ข้างนอกนะครับ ตอนนี้เขาก็ตัดมันออกจากกองมรดกแล้วนะครับ มันก็เลยเป็นแบบมันเป็นคนชอบบูลลี่คนอื่นครับ ชอบทำนิสัยแบบนี้แหละ เป็นมานานแล้วครับ ตั้งแต่สมัยเล่นบีโก้ครับ ก็ แล้วก็เป็นแบบเหมือนคนจิตสติไม่ค่อยดีครับ พบจิตแพทย์อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนไปไอคนที่สองนะครับ ไอเม้งครับ ไอตัวนี้ชื่อไอเม้งครับ อายุ 19 ปีอาศัยอยู่พระราม 2ครับ มีลูก 2 คนครับ ไอนี่ชอบตบตีผู้หญิงเป็นชีวิตจิตใจนะครับ ชอบตีเมียชอบอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไอเป็นไอตัวที่เหยียดลิซ่านะครับ ที่พูดถึงลิซ่าแล้วมันก็พูดถึงศิลปินทุกคนครับ เกือบทุกคนครับ เพราะว่าไอตัวนี้เป็นตัวหลักที่เหยียดศิลปินเลยนะครับ คนต่อไปครับโอดีนครับ โอดีนไม่ได้ชื่อโอดีนนะครับ ชื่อจริงๆที่พ่อแม่ตั้งให้ชื่อนายนะครับ บ้านก็พอมีฐานะครับ เพราะว่าอยู่อาศัยอยู่นอร์เวย์ครับ อายุ 21 เรียนด้วยทำงานด้วยก็นิสัยชีวิตจิตใจก็ชอบบูลลี่คนอื่น ก็ประมาณนี้ก็ที่พูดถึงพี่หนุ่มกรรชัยก็ไหลตามเพื่อนครับ ก็เพื่อนพาทำอะไรก็ทำไปครับ แล้วก็เอารูปคนอื่นมาใส่โปรไฟล์ แล้วก็ไปบอกว่าที่เอามาใส่โปรไฟล์เพราะว่าไม่ถูกกันไม่ชอบขี้หน้าก็เลยมาใส่แกล้งเฉยๆก็ประมาณนี้แล้วก็ไม่ขอโทษเจ้าตัวนะครับ ไม่ขอโทษเจ้าทุกข์นะครับ ส่วนอีกคนนะครับไอตัวที่4ครับไอปอนครับเมื่อก่อนอาศัยอยู่หาดใหญ่ แล้วก็มีเรื่องมีราวจนเป็นคดีความครับ แล้วก็พ่อแม่ก็เลยย้ายมาอยู่ขอนแก่นมาอยู่ร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้ก็ช่วยแม่ขายข้าวแกงอยู่ร้อยเอ็ดครับ ส่วนไอเหลือไอ้ด็อกแดก กับคนชื่อบุญ สองตัวนี้ไม่ค่อยมีบทบาทนะครับ ไหลตามพี่ตามพวกไปครับ ไหลเขาพาทำอะไรก็ทำครับ แต่เมื่อวานนี้ที่ผมเข้าไปฟังนะครับ มีไอ้ด็อกแดกไอ้บุญไอ้เนี่ยมันพูดจาดีอยู่ แต่ว่าไอ้สองสามตัวนะที่ว่าไอ้หัวโจกๆอ่ะ ไอ้โอดินนี่ก็มันก็มาแก้ข่าวของมัน แต่ไอ้เรื่องด่าคนอีสานมันบอกมันไม่ได้ด่า แต่ก็มีไอ้ปอนไอ้ ไอ้ปักไอ้เม้งเนี่ยสามตัวเนี้ย มันไม่ยอมรับความผิดหรอกครับ ยังไงมันไม่ออกมาขอโทษพวกคนอีสานนะครับเพราะว่าเมื่อวานจากที่ผมฟังแล้วมันไม่ขอโทษแน่นอนนะครับ แล้วก็ ไอตัวไหนที่ว่าชอบบูลลี่คนอีสานแล้วอยู่ใน TikTok นี่นะ มึงบูลลี่มาได้เลยนะหรือมึงจะ add มาก็ได้กูจะทิ้ง ID ไว้ข้างล่างเนี่ยมึง add มาเลย add มาหากูเลยเดี๋ยวกระทืบรายตัวเลยสัตว์ คนอีสานคอมเมนต์มาเลยครับอยากพูดอะไรพูดอยากเม้นอะไรเม้นครับโพสต์นี้จัดเต็มครับ ข้องใจ add มา add มาปักหมุดไปแล้ว add มา อย่าขี้กา